คะ เนี่ยค่ะง่ายๆ จะไม่มีรสชาติอะไรเลยเพราะว่าความเผ็ดความขมทุกอย่างเนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยเจลาตินนะคะเรียบร้อยแล้วเป็นในรูปแคปซูลเราทานเข้าไปก็มันก็ไม่มีรสชาติอะไรเลยนะเราก็กลืนเข้าไปง่ายๆลื่นๆนะคะต่อไปนี้เป็นใยจาก เปลือกสนเนี่ยนะคะก็ เป็นในรูปแคปซูลเหมือนกันก็ทานง่ายแบบนี้เหมือนกันแล้วก็คนที่ทานเจทานมังเนี่ยก็มีความมั่นใจสบายใจได้เลยว่าไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรชิ้นส่วนอะไรของสัตว์เนี่ยเข้ามาปนเปื้อนได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ลานสวัสดีค่ะพี่พร สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีค่ะพี่วันดีสวัสดีทุกท่านเลยขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามานะพี่น้องกำลังทานสมุนไพรก็เลยไม่เห็นนะคะนิดนึง นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะไปต่อเลยแล้วก็นะคะชาชงของเราเนี่ยนะคะที่ทุกคนเห็นเชือกโผล่มาเนี่ยซองนี้พี่น้อมฉีกแล้วนะคะ1กล่องเราจะมีทั้งหมดเนี่ย15ซองชานะคะทั้งหมด15ซองชาทานกันยาวๆไปเลยครึ่งเดือนนะคะถ้าทานคนเดียวนะคะถ้าทานคนเดียวสวัสดีค่ะน้องปาลนิดาสวัสดีค่ะส่วนในรูปแคปซูลเนี่ยเราจะมี20แคปซูลเราทานคนเดียวก็ได้10วันนะคะอันนี้ได้15วันถ้าจัด1เดือนเนี่ยก็จะใช้ชาชง2กล่องนะคะแล้วก็ชาแคปซูล2กล่องนะคะทุกคนเห็นไหมเชือกนะเชือกอันนี้ทำมาจากอะไรนะเยื่อใบหม่อนซองนี้ก็จากเยื่อใบหม่อนเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่บดละเอียดอบแห้งแล้วก็มาใส่ในซองนะในซองของเยื่อใบหม่อนนะคะเวลาทานเนี่ยก็ง่ายๆนะคะมีแก้วแบบนี้นะคะเก็บความร้อนได้นะคะเราใส่ลงไปแล้วเราก็เติมน้ำร้อนนะคะปิดฝาไว้ประมาณ5นาทีนะคะหลังจากนั้นเราก็เอามาทานได้เลยนะคะทานอุ่นๆถึงร้อนเพราะว่าจะอุณหภูมิพอดีกับร่างกายเราร่างกายเราสามารถจะดูดซึมเข้าไปได้ง่ายนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะแล้วก็ทานประจำนะคะสมุนไพรเราเนี่ยไม่ใช่ยาเคมีนะคะไม่ใช่ยาเคมีครูจดทะเบียนในรูป อาหารนะคะจดทะเบียนในรูปอาหารเป็นอาหารที่ว่าเสริมร่างกายเรานะคะเสริมสุขภาพของเราทานแล้วสุขภาพร่างกายเราจะแข็งแรงนะคะสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องกลัวว่าจะไปตกค้างที่ไหนเพราะว่าเขาเป็นในรูปอาหารการที่เรากินข้าวกินพืชผักวันนี้ก็กินน้ำพริกนะโบหิวไหมนะหิวก็มาได้เลยพี่น้อมก็ผัดน้ำพริกปลาร้านะคะน้ำพริกปลาร้าที่เจ๊เอเสรภูมิเนี่ยนะคะ CEO จาก101เนี่ยส่งมาให้นะคะกัลยาณมิตรของเราเนี่ยส่งน้ำพริกปลาร้ามาให้แต่ว่ายังไม่ได้ผัดพี่น้องก็มาผัดนะคะแล้วก็กินกับผักนะคะกินกับผักก็อร่อยไปเลยวันนี้นะหิวก็มานะคะโบนะคะหิวก็มาเห็นไหมคะเรายังไม่กลัวเลยเราทานผักเราทานข้าวนะคะเราทานผลไม้เนี่ย มาเป็นเวลากี่ปีแล้วนะเท่าอายุของเราเนี่ยตั้งแต่ลืมตาอ้าปากมาเนี่ยนะคะพ่อแม่ก็จะบดต้มผักฟักทองบ้าง ใบตำลึงบ้างแล้วก็มาบดละเอียดกับข้าวแล้วก็ป้อนเราตั้งแต่อายุได้แค่ประมาณ2เดือน3เดือนก็เริ่มที่จะทานแล้วบดกล้วย